ในโลกแห่งพุทธศิลป์มีพระเครื่องอยู่หนึ่งองค์ที่ถูกยกย่องว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องไทย พระเครื่องที่ถือกำเนิดจากพลังศรัทธา เมตตา และปณิธานอันแรงกล้าของพระเถระผู้ยิ่งใหญ่ นั่นคือพระสมเด็จของสมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสี ตอนที่หนึ่ง พระสมเด็จไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นวัตถุมงคล หลายคนคิดว่าพระสมเด็จคือเครื่องรางป้องกันภัย แต่ในความจริงแล้วจุดประสงค์แรกที่หลวงปู่โตสร้างไม่ใช่เพื่อให้คน ขลัง แต่เพื่อให้คน เข้าถึงพระธรรม หลวงปู่โตเคยกล่าวไว้ว่าพระสมเด็จคือธรรมอัดแน่นในรูปของพระพุทธรูปองค์เล็กเป็นสื่อให้คนระลึกถึงสติเมตตา และปัญญาทุกครั้งที่พกติดตัว ตอนที่สอง จุดประสงค์ที่แท้จริงกุศลใหญ่เพื่อแผ่นดิน ในช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้า สองพันสี่ร้อยสิบห้า ประเทศไทยกำลังเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ หลวงปู่โตเห็นความทุกข์ความกลัวและความไม่มั่นคงของผู้คน จึงตั้งปณิธานจะสร้างพระพุทธปฏิมาที่เป็นที่พึ่งทางใจ ให้ประชาชนเหมือนมีพระอยู่ใกล้ตัวตลอดเวลาเห็นภาพชาวบ้านโบราณใส่บาตรเห็นความยากจนช่วงรัชกาลที่สามและสี่ การสร้างพระสมเด็จ จึงไม่ใช่การสร้างของศักดิ์สิทธิ์แต่เป็นการสร้างศรัทธาให้คนลุกขึ้นทำความดี ตอนที่สาม ความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่ในพิมพ์พระ ทุกส่วนขององค์พระถูกออกแบบอย่างมีนัยลึกซึ้งไม่ใช่แค่ศิลปะแต่คือปริศนาธรรมฐานสามชั้นความหมายคือศีล สมาธิ ปัญญา ทางสู่พุทธภูมิ ซุ้มครอบแก้วสัญลักษณ์ของนิพพาน ปลอดภัยจากทุกข์ องค์พระประทับนั่งสมาธิสื่อถึงจิตที่สงบนิ่ง และชัยชนะเหนือกิเลส รูปทรงสี่เหลี่ยมแทนธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ ความสมดุลของชีวิต นี่คือการซ่อนธรรมะไว้ในงานศิลป์ที่เรียบง่ายที่สุดแต่ลึกที่สุด ตอนที่สี่ ผงวิเศษ คาถาที่ทำให้พระมีชีวิต ผงวิเศษ ทั้งห้าที่หลวงปู่โตสร้าง ไม่ใช่เพียงส่วนผสมของมวลสารแต่เป็นการทำธรรมะให้จับต้องได้ ผงปฐมังการเริ่มต้นของชีวิต ผงอิทธิฤทธิ์ พลังแห่งศรัทธา ผงมหาราช บารมีเมตตา ผงตรีนิสิงเหปัดเป่าภัย ผงพุทธคุณสุดยอดแห่งการรวมธรรม ทุกตัวผงต้องถูกเขียนถูกโลกและสวดคาถาเป็นพัน เป็นหมื่นจบเพื่อให้พระมี ลมหายใจแห่งเมตตา ตอนที่ห้า พระสมเด็จคือคำสอนสุดท้ายของหลวงปู่โต ช่วงบั้นปลายชีวิตหลวงปู่โตไม่ได้ต้องการทิ้งชื่อเสียงไว้แต่ต้องการทิ้งธรรมะที่จะอยู่เหนือกาลเวลา ท่านเคยกล่าวว่าตราบใดที่คนยังระลึกถึงพระสมเด็จตราบนั้น พระธรรมจะไม่เสื่อม บทสรุปความหมายแท้จริง พระสมเด็จจึงไม่ใช่ของหายากไม่ใช่ของแพงแต่คือสัญลักษณ์แห่งความดีงามที่หลวงปู่โตตั้งใจมอบให้มนุษย์ทุกยุคทุกสมัย ทุกครั้งที่พบพระสมเด็จ ให้ระลึกว่านี่คือคำสอนของหลวงปู่โตไม่ใช่เพียงเครื่องรางแต่คือ พระธรรมที่เดินได้